สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ในเรื่องของการ วิธีลบแอปในคอมนะครับในเครื่อง Windows 11 ทำยังไงนะครับเผื่อบางท่านอาจจะมี แอปในคอมเยอะนะครับ แล้วก็อาจจะอยากลบออกเพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านไปคลิกตรง เริ่มสตาร์ทตรงนี้นะครับ เราจะไปค้นหาแอปที่เราต้องการจะลบก่อนนะครับ ก็ไปเริ่มสตาร์ทนะครับ คลิกลงไปนะครับ เมื่อ Windows 11 นะครับโชว์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้ท่านติ๊กไปที่ All App นะครับ คือ ไปดูว่าในเครื่องของเรามีแอปอะไรบ้างนะครับ พอคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ มันก็จะมีตัวโชว์นะครับว่า ตอนนี้ใน แอปต่างๆนะครับ ที่อยู่ในเครื่องของเรามันมี แอปอะไรบ้างนะครับนะมันก็จะเรียงจาก A B C D นะครับไปจนถึง Z นะครับนะก็จะมีลักษณะเนี้ย ทีนี้วิธีการลบแอปนะครับ ก็ให้ท่านก็คลิกเข้าไปตรง แอปที่เราต้องการจะลบนะครับ เช่นผมต้องการที่จะลบเนี้ยนะครับ ก็ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับนะมันจะมีคำว่า uninstall นะครับ ก็คลิกตัวนี้นะครับ uninstall ตัวโปรแกรมก็จะนำท่านนะครับเข้ามาสู่หน้า uninstall โปรแกรมนะครับตัวนี้ มันก็จะมีตัวโปรแกรมเยอะแยะนะครับเยอะแยะนะ ทีนี้หากท่านต้องการลบนะครับ ก็ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ ตรงแอป ที่ท่านต้องการจะลบได้เลยนะครับ คลิกนะครับ มันจะมีคำว่า uninstall change นะครับท่านก็คลิกตัวนี้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการลบไปนะครับ ตัวนี้ก็จะถามอีกทีหนึ่งนะครับว่า ต้องการจะลบจริงไหมนะครับท่านต้องการลบจริงๆก็ yes ไปเลยนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะถูกลบออกไปนะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่1นะครับนะสำหรับอีกวิธีหนึ่งก็คือการเข้าไปลบใน Control Panel นะครับนะวิธีที่ 2 ก็ ให้ท่านค้นหา Control Panel ขึ้นมาก่อนนะครับ คลิกตัวนี้ลงไปนะครับ พิมพ์ Control Panel เข้าไปนะครับ ที่ อันนี้ก็จะเป็นการลบแบบเดิมนะครับ เข้ามาตรง Control Panel ตรงนี้นะครับ ก็จะมี แอปตัวหนึ่งนะครับ ก็ดับคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็หานะครับ Program and Feature นะครับเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับ Program and Feature นะครับ ก็ ถ้าเข้ามาแล้วไม่เจอหน้านี้นะครับนะอาจจะเจอแบบหน้าลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ หน้าแบบ Category อย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็เปลี่ยนตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ มันจะได้เหมือนกันนะครับ เป็น small icon นะครับ แล้วก็เข้ามาตรง Program and Feature นะครับตรงนี้นะครับ เมื่อมาเจอตรงนี้ก็จะเจอโปรแกรมต่างๆนะครับ ที่มันเป็นส่วนประกอบ ที่อยู่ในเครื่องนะครับ วิธีลบก็เหมือนเดิมนะครับ เอาเมาส์ไปชี้นะครับนะแล้วก็ คลิก ปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ แล้วเลือก uninstall นะครับ uninstall บางท่านอาจจะติดตรงนี้นะครับ ก็กด yes ไปนะครับ มันก็จะลบให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการลบแอปใน Windows 11 ทำยังไงนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ